ก่อนตายคุณย่าได้ยื่นพินัยกรรมให้ลูกชายคนโต โดยกำชับให้แบ่งสมบัติกับน้องชายอย่างเท่าเทียม แต่แล้วพี่ชายคนโตกลับเอาพินัยกรรมไปเผาทิ้งซะนั้น พร้อมอ้างว่าแม่ยกสมบัติทั้งหมดให้เขาแต่เพียงผู้เดียว และไล่น้องชายให้พาลูกเมียออกจากบ้านไปเดี๋ยวนี้ น้องชายถึงกับอึ้งไม่คิดว่าพี่ชายจะใจร้ายได้ถึงเพียงนี้ จำต้องพาลูกเมียจากไปในคืนนั้นเอง แต่แล้วฟ้าฝนก็ไม่เป็นใจกระหน่ำเทกระหน่ำซ้ำเติม แม้แต่เจ้าตูบในบ้านยังหลั่งน้ำตาแห่งความสงสาร มีเพียงพี่ชายกับพี่สะใภ้เท่านั้นที่ยิ้มเยาะอย่างสมใจ น้องชายพาลูกเมียเดินตากฝนอยู่นานแสนนาน จนในที่สุดก็ได้รับความช่วยเหลือจากคนใจดี ให้ไปอาศัยอยู่ในกระท่อมผุพังแห่งหนึ่ง แต่ลูกชายของเขากลับล้มป่วย เพราะตากฝนหนักเกินไป แถมยังต้องกินข้าวปลาอาหารที่แสนจะอัตคัด แน่นอนว่าเด็กน้อยย่อมกินไม่ลงกลับเป็นกับพี่ชายที่พอไล่น้องชายออกไปแล้ว สองสามีภรรยาก็กินดีอยู่ดี มีแต่เนื้อมีแต่ปลาทุกมื้อ แม้แต่แมวน้อยของพวกเขายังได้กินขาไก่ ทันใดนั้นก็มีเสียงร้องดังขึ้นมาจากนอกประตู ปรากฏว่าเป็นน้องชายที่กลับมาเพื่อขอยืมเงินจากพี่ชายไปรักษาลูก ก็ว่าพี่ชายกลับชี้หน้าด่ากราดว่าอย่ามาเหยียบที่นี่อีก บ้านหลังนี้ไม่ใช่มึง แล้วปิดประตูใส่หน้าอย่างไม่ดี น้องชายร้องขอความเมตตาจากพี่ชายอีกครั้ง เพราะเด็กตัวเล็กป่วยหนักไม่รู้เรื่องอะไร แต่คำอ้อนวอนของเขากลับไม่อาจปลุกความผูกพันในใจพี่ชายได้เลย มีเพียงลูกหมาใกล้ตายตัวหนึ่งที่พี่ชายโยนให้เขา และบอกให้น้องชายอย่าได้กลับมาเหยียบบ้านหลังนี้อีกตลอดไป ชายหนุ่มถึงกับหลั่งน้ำตาแห่งความสิ้นหวังมองลูกชายและลูกหมาที่กำลังจะตาย ผู้เป็นแม่ปวดใจแทบขาดเธอไม่เหลือความหวังกับพี่ชายของสามีอีกแล้วเธอจึงแอบไปรื้อสินสอดตอนแต่งงานของตัวเองออกมา แล้วบอกให้สามีเอาไปขายชายหนุ่มรู้สึกปวดใจสารพัดแต่เพื่อรักษาชีวิตลูกชายเขาก็จำใจต้องทำให้ภรรยาต้องลำบาก เวลานั้นเองมีพ่อค้าคนหนึ่งผ่านมาหน้าบ้านของเขาพอดี เดิมทีทั้งสองตกลงราคากันที่สี่เหรียญทองแดง แต่พ่อค้าจอมเจ้าเล่ห์กลับให้แค่สามเหรียญเท่านั้น ดังนั้นชายหนุ่มจึงตัดสินใจใช้สามเหรียญนั้นไปรักษาลูกชาย ส่วนอีกเหรียญที่เหลือก็เก็บไว้ซื้อเมล็ดพันธุ์ในภายหลัง เพื่อปากท้องชายหนุ่มจึงจำต้องพาลูกเมียมาบุกเบิกที่ดินทำกิน แม้ชีวิตจะยากลำบากสักหน่อย แต่ความสัมพันธ์ของทั้งคู่กลับแน่นแฟ้นยิ่งขึ้น พวกเขายิ้มแย้มมีความสุขกันทุกวัน เพราะพืชผลที่พวกเขาปลูกล้วนนงอนามดี สิ่งนี้ทำให้พวกเขามองเห็นแสงแห่งความหวัง